สวัสดีครับพบกับผมนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้างานปะโคนะครับอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้ผมพามาชมบ้านชั้นครึ่งนะครับ หลังนี้เป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับตอนนี้ฉาบเสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็เป็นช่างฝ้าเข้านะครับผมจะพามารีวิวนะครับตอนนี้มาดูงานโครงสร้างกันนะครับ ด้านนี้เป็นบันไดขึ้นบ้านนะครับด้านนี้จะเป็นหน้าบ้าน แต่ว่าที่หน้าบ้านเข้าไม่ได้นะครับเพราะเราปิดไว้เพราะว่าหมู่บ้านนี่หมาเยอะนะครับเดี๋ยวหมาเข้าไป เดี๋ยวผมจะมาเข้าทางนี้แล้วกัน ด้านนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับ เลยไปทางห้องครัวด้วย จอดรถได้สองคันเลยนะครับและนี่ นี่จะมีหน้าต่างสามบานนะครับหน้าต่างสามบานนี้จะเป็นบานกระทุ้งนะครับ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นห้องเก็บของนะครับเราสามารถเก็บของใต้นี้ได้นะครับ ตอนนี้ช่างไฟก็มานี่ครับ เจาะบล็อกได้นะครับวางสายไฟอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นโรงจอดรถขนาดใหญ่จอดรถได้สองคันเลยนะครับนี่ผมถ่ายให้ดู ถ้าเรามาจากทางหน้าบ้านเห็นไหมครับขึ้นมาทางนี้จอดได้สองคันเลย อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าทางนี้นะครับวันนี้ เข้าบ้านนี้จะเป็นห้องครัวนะครับตรงนี้เป็นส่วนต่อเติมของเรานะครับ จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่เลยตรงนี้ ด้านนี้จะเป็นประตูออกหลังบ้านนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่จะเป็นบันไดขึ้นข้างบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังบ้านกันก่อน นี่จะเป็นโซนหลังบ้านนะครับเห็นไหมครับเราวางท่ออะไรแล้ว แล้วก็มีถังบำบัดถังแซกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ งานฉาบเรียบกริบเลย มาเดี๋ยวเรามาดูบริเวณบนบ้านกัน หลังจากที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนี่นะครับนี่จะเป็นบริเวณชั้นหนึ่งนะครับชั้นคือห้องโถงนะครับหรือห้องรับแขกนะครับ นี่เป็นบริเวณหน้าบ้านที่เราเข้าไม่ได้เมื่อกี้นี้เพราะอ่านี่ช่างเขาปิดไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เข้าห้องโถงมาปุ๊บก็จะเจอเลยตรงไปจะเป็นบันไดขึ้นชั้นสองนะครับ แล้วเนี่ยทางด้านเนี้ยที่ผมมาเนี่ยเป็นทางลงส่วนต่อเติมที่เป็นห้องครัวนะครับกับโรงจอดรถ เดี๋ยวผมจะพาไปดูชั้นหนึ่งก่อนนะครับ แล้วไล่มาห้องทางซ้ายก่อนเลย ห้องนอนทางซ้ายโอ้เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่มากเลยครับมีหน้าต่างกระทุ้งบานใหญ่สี่บาน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนี้ ช่างก็วางท่อได้เสร็จหมดแล้วนะครับนี่ห้องน้ำก่อด้วยอิฐแดงนะครับ มีกระจกด้วยขนาดใหญ่ เดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปเลย ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนเหมือนกันอีกห้องหนึ่ง หน้าต่างกระทุ้งสี่บานเหมือนกันนะครับ มีห้องน้ำในตัวอีกเช่นกันเห็นไหมครับทางช่างวางท่อไปหมดแล้ว ตรงนี้จะเป็นท่อส้วมนะครับตรงนี้จะเป็น อ่างล้างมือ ข้างในนู้นเนี่ยถ้าเป็นท่อตัวนี้จะเป็น shower นะครับ นี่ อ่าเห็นไหมครับข้างบนหลังคาเนี่ย จะใส่แผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับยี่ห้อโปรฟาร์ไว้นะครับผม นี่ครับใส่ทั่วเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ หลังจากชั้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นชั้นสองเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่ช่างเราก็เพิ่งทำบันไดเสร็จนะครับเนี่ยตอนนี้ขึ้นสบายแล้ว เพราะก่อนในนี้ขึ้นแล้วขึ้นชั้นสองนี่ขึ้นลำบากมากแล้วครับเราใช้บันไดไม้ไผ่ ตอนนี้มีบันไดแล้ว นี่ให้ดู ให้ดูโครงหลังคาของเรา ตอนนี้งานโครงสร้างเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นหน้าที่ของช่างฝ้านะครับหรือช่างฝ้าจะมาเข้าต่อนะครับ บ้านหลังนี้ เดี๋ยวอู้ขึ้นมาแล้วมีทางแยกหลายห้องเลย เดี๋ยวเรามาห้องนี้ก่อนเลยกัน ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำครับ เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เลยใหญ่มาก วางท่อทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว พอมาทางนี้ อันนี้ด้านนี้จะเป็นห้องนอนขนาดเล็กนะครับ ห้องนอนขนาดเล็ก แล้วก็สามารถทะลุไปด้วย ตรงนี้จะเป็นดาดฟ้านะครับ เป็นที่นั่งชิลนั่งชมวิว นั่งดิ้งนั่งดื่ม นั่งกินหมูกระทะได้เลย สวยงามมาก ผมพาไปดูอีกห้องหนึ่ง ส่วนห้องทางนี้เนี่ย เป็นห้องที่มีระเบียงหน้าบ้านนะครับ นะครับ จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งสองบาน จะเห็นเอ่อเห็นตรง จุดที่ผมบอกอะ ดาดฟ้าได้เลย เห็นไหมครับ เชื่อมกัน ด้านนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน นี่ยาวเลยครับ เห็นไหมครับ โชว์เสาสวยงาม ส่วนนี้จะเป็นหลังคานะครับ เรามาดูบ้านหลังนี้จะเป็น หลังคา ลอนคู่นะครับหลังคาแบบนี้จะอยู่ใน งบนะครับ ไม่ต้องลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกหลังคาแผ่นเรียบเนี่ย ลูกค้าอาจต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มนะครับ นี่ครับจะมองไปวิวด้านล่างเห็นไหมครับ สวยงามมาก โน่วันนี้ท้องฟ้าสวยมากดูวิว มองจากมุมนี้สวยมากเลยนะครับ อือหือบ้านหลังใหญ่จริงๆหลังนี้ นี่พอเรามองจากด้านบนไปด้านล่างเห็นบันไดไหมครับ เห็นห้องโถงหมดเลย ตรงนู้นจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขก บ้านหลังนี้งานโครงสร้างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็รอดูงานฝ้านะครับและเดี๋ยวผมอาจจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรอัปเดตบ้างเดี๋ยวรอให้ช่างฝ้าเข้าก่อนพอช่างฝ้าเข้าปุ๊บแล้วเดี๋ยวรอ ช่างสีเข้าแล้วก็ช่างกระเบื้องเข้าแล้วผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ